สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ชีวิตปลดล็อก ราศีไหนช่วยได้เป็นช่วยนะคะ คลิปนี้นะคะมาว่ากันด้วยเรื่องราวของคนหนึ่งราศีเดียวนี้เท่านั้น ที่ช่วงนี้เรียกได้ว่าเฮงกว่าใครเพื่อนเลยล่ะค่ะ ก่อนอื่นในทุกต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ร่วมกดปุ่มขอบคุณส่งเข้ามาให้นะคะ หลายท่านถามว่าปุ่มขอบคุณคืออะไร นั่นก็คือหากสังเกตให้ดีๆ ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนี้จะมีปุ่มขอบคุณปรากฏอยู่ด้านล่างค่ะ หากท่านไหนมองไม่เห็นอาจเป็นไปได้ว่าซ่อนอยู่ในปุ่มจุด3จุดทางด้านขวามือนะคะ เป็นพระคุณอย่างสูงค่ะ สำหรับช่วงนี้ราศีที่ได้อันดับหนึ่งโชคช่วยรวยเว่อร์เลยก็คือท่านที่เกิดในราศีสิงห์ค่ะ ชาวราศีสิงห์หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายนนะคะ ช่วงนี้ชาวราศีสิงห์มีเกณฑ์รวยเว่อร์เลยค่ะ โดยปกติแล้วชาวราศีสิงห์นั้นเป็นคนเจ้ายศเจ้าอย่าง เป็นคนทะนงตัวเอง เป็นคนที่ใจเด็ดไม่พึ่งใคร โอกาสในการที่จะมีโชคจากใครช่วยยากมากๆ 1 ปีที่ผ่านมาเป็นช่วงดวงตก ดวงอับโชค ตอนนี้ได้เวลาของท่านที่เกิดราศีสิงห์แล้วนะคะ ยาวตั้งแต่วันที่ 19 เมษายน เรียกได้ว่าเป็นมหาโอกาส มหายิ่งใหญ่ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่จะก่อให้เกิดโชค ทำให้รวย แล้วก็มีโชค มีลาภด้วยล่ะค่ะ ดาวพุธ ดาวการเงินคือเลข 4 ดาวศุกร์เลข 6 ดาวพฤหัสบดีเลข 5 จัดอยู่ในกลุ่มที่จะเป็นมงคลโชคช่วยของคนที่เกิดราศีสิงห์นะคะ พร้อมกับเรื่องการเงินก็สุดกำลังค่ะ ทำให้เกิดความสำเร็จที่ก่อให้เกิดรายได้มากกว่าใครๆเลยนะคะ เรียกได้ว่ารวยเวอร์รวยวังมากเลยล่ะค่ะช่วงนี้นะคะ เรียกได้ว่าใครเกิดราศีสิงห์เมื่อรู้อย่างนี้แล้ว ก็ให้เตรียมหาโอกาสฉกฉวยโอกาสอันดีเยี่ยมอย่างนี้เข้าไว้นะคะ เรียกได้ว่าโชคดีอย่างนี้ไม่ได้มีเข้ามาบ่อยๆ เพราะฉะนั้นเมื่อมีโอกาสแล้วฉวยได้ต้องเป็นฉวยค่ะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวง ราศีไหนที่ในช่วงนี้ชีวิตได้ปลดล็อกฉวยโอกาสเอาไว้ให้ดีๆนะคะ สำหรับคลิปหน้าค่ะ จะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้เลยนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ